สดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อส้มโอค่ะ
ราคาเรียนที่ไหนคะ
ที่สารสาสน์บางบอนค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นสองค่ะ
อยู่ชั้นสองอะไรก่อนสองนี่มันมีอะไรมาก่อน
ของผมสามลูก
ฮะ
นี่
นี่อันนี้สีมันรู้สึกว่าไขว้กันแล้วมั้ง
ค่ะ
วันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
ชัดกว่าเอาชัดกว่า
ใส่ชุดบีค่ะ
ใส่ชุดบี ชุดบีชุดบียังไงคะ ฮะ
แบบนี้ค่ะ
ราคา อันนี้สวยไหม
สวยค่ะ
คิดว่าน่ารักไหมวันนี้
ไม่น่ารักค่ะ
ไม่น่ารักเลย ใช่ไหม
เออของเขาแต้มของเราไม่ของเรา
อันนี้ใครใส่ชุดให้ ใครใส่ชุดให้นะคะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเหรอไม่ใช่หมาม้าเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าหรือหมาม้าใส่ให้
ป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊าเหรอ
ลุงจะโยนแล้ว
ส้มโอเรียนเก่งกระเปล่า
เรียนไม่เก่ง
เรียนไม่เก่งใช่ไหม
เอาชนคนออกไปดิอย่าให้มันเข้ามา
วางแล้ว